แจกตารางอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วยทำตามได้ใน 14 วันนะคะ นี่เป็นเทคนิคนะคะที่พี่แอมมี่นะคะใช้ส่วนตัวแล้วสอบบรรจุข้าราชการครูได้อันดับที่1ถึง2ปีซ้อน แล้วก็ใช้เทคนิคนี้กับน้องๆที่อยู่ในคลาส พี่ๆน้องๆที่เคยมาติวกับพี่แอมมี่และสอบบรรจุได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้า วันนี้นะคะใคร รู้สึกว่าอยากจะวางแผนตารางให้ได้ รบกวนพิมพ์ว่าวางแผนนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และไปสู่100,000 sub กัน
คุณมีอาการเป็นแบบนี้ไหม รู้สึกว่าเคว้ง ไม่รู้จะเริ่มอ่านยังไง คือบางคนเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่ แล้วรู้สึกว่าหนูเริ่มอ่านไม่ได้ รู้ตัวนะว่าตอนนี้หนูกำลังอ่านนะ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอ่านน่ะมันตรงไหม ไม่รู้ตัว หรือ หนักกว่านั้น คือ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่กำลังอ่านสอบครูผู้ช่วยอยู่เนี่ยมันมีภาคกอนะ มันมีภาคขอนะ แล้วไม่รู้ว่าภาคกอภาคขอนี่เขาอ่านกันยังไง จะต้องเริ่มยังไงก่อน แล้วก็บางคนบอกว่าไม่มีแผนรายวันเลยค่ะครู คือแต่ละวันเนี่ยเราเพิ่งเรียนจบใหม่ใช่ไหม บางคนเนี่ยก็ยังแบบรองานใช่ไหม ระหว่างนี้เนี่ยมันเหมือนชีวิตมันปล่อยผ่านไปเรื่อยๆอะ <laughs> เหมือนแบบเฮ้อ1วันผ่านไปหนูยังไม่ได้อ่านอะไรเลย2วันผ่านไปหนูพยายามนะอยู่ดู YouTube พยายามเข้าไปแบบดูในกลุ่มติว แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูจับต้นชนปลายไม่ถูก หนูไปไม่ถูกเลย หนูงงนะคะ และที่สำคัญคือกลัวว่าอ่านไม่ครบ แก้ได้ด้วยตารางอ่านหนังสือ 14 วันที่วันนี้พี่จะให้ และรวมถึงให้วิธีคิด ให้ mindset ที่จะให้ในคืนนี้นะ เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ คืออันเนี้ยพี่เคยทำตารางแบบเนี้ยไว้มาในปีที่แล้วในคลิปเก่าอะนะ 30 วัน แต่วันนี้พี่แอมมี่ให้ตารางนี้ไว้ก่อน 14 วัน 14 วันทุกคนแคปตารางนี้เก็บไว้นะจ๊ะ แนะนำว่าแคปตารางนี้เก็บไว้ ตารางนี้เนี่ยวิธีการใช้งาน วิธีการใช้งานให้ทำแบบนี้ ให้เอาเจ้าตารางนี้นะคะ เขียนเวอร์ชันน่ารักน่ารักในเวอร์ชันของท่านเองก็ได้ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าครูแอมมี่เป็นต้นฉบับบอกนิดนึงเนาะ แล้วก็ ให้ทำแบบนี้ ถ้าจะนับ 14 วันนะ ถ้าจะนับ 14 วันเนี่ย จริงๆเราจะเริ่มอ่านวันที่ 10 มิถุนา เพราะว่าวันที่เราสอบอะน้อง คือ 24 25 คือวันสอบ 24 25 คือวันสอบ สพฐรอบทั่วไปแต่เราจะนับถอยหลังสีม่วงเนี่ย ตัวข้อความสีม่วง ก็คือจะเป็นภาคกอไก่สีเขียวคือภาคขอไข่นะคะทีนี้ ตัว14วันเนี่ย ใจพี่นะคิดนะไม่ได้อยากให้น้องไปแบบกดดันอัดตัวเองถึงขนาด14วันอะ คือถ้าเกิดเป็นไปได้อะตอนเนี้ย มีเวลาเหลือ21วัน จะไปหาค้าติวจะไปติวที่ไหนเชิญรีบไปถ้ารู้ตัวว่า เหมือนเราเป็นแบบ นึกถึงเรือไททานิกอะเราเดินทางข้ามมหาสมุทรขณะนี้เรือเรากำลังจมน้ำตัวเราเนี่ยต้องลงโดดลงน้ำถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่เรือเรือจะดูดเราจมตอนนี้เราบรรยากาศมันแบบนั้นเลยใครว่าจริงพิมพ์จริง ใครว่าจริงพิมพ์จริงคือบรรยากาศตอนนี้เหมือนกับเรากำลังตกน้ำแล้วอะพอตกน้ำปั๊บมันต้องหาอะไรบางอย่างเกาะ ถูกปะ อย่างน้อยขอนไม้บานประตูนึกถึงแจ็คกับโรสนะบานประตูหาอะไรเกาะห่วงยงห่วงยางหรือว่าจะเรือลำเล็กคืออะไรก็ได้ค่ะคุณมันดีกว่าที่คุณพยายามจะใช้สองแขนสองขาจ้วงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่ฉลามมั่งน้ำจะแข็งหนาวตายไหมคือนึกถึงไททานิกพี่แบบมันไปเจอมหาสมุทรแอตแลนติกอะมันเย็นมากใช่ไหม คือคุณต้องรีบหาอะไรบางอย่างขึ้นเรือให้เร็วที่สุด ซึ่งพี่แอมมี่ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องติวกับพี่ก็ได้คือที่ไหนก็ได้เอาสักที่ขอให้แบบมันมีอะไรติดหัวเข้าไปในหัวในห้องสอบอะนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้14วัน มันก็จะเป็นสูตรนี้คืออ่านภาษาไทยเนี่ย2วันเสาร์อาทิตย์ อังกฤษ จันทร์อังคาร ข้าราชการที่ดี2วันก็วันละ3กฎหมายไงคณิตก็คือทวนอะ กฎหมายครูอ่านวันเดียวเพราะมัน25คะแนนคุณไม่ต้องไปเร่ง วิชาการศึกษา2วันวิชาเอก2วันวันสุดท้ายทบทวนเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมเดินทางไปสอบ อันนี้คือเวอร์ชั่น14วัน แต่แบบบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชันนี่โหด ทรมานพี่บอกเลยถ้าใครเรียนคลาสพี่ ภาษาไทยติววันนึงแบบ 7-8 ชั่วโมงอะคือแบบบอกเลยว่ามีอ้วกอะ แต่ว่าอ่านแล้วมัน จะทำอย่างเงี้ยมันจะอืดๆอะอืดแบบมันจะอ้วกนะ แต่ถ้าเกิดเราคลี่ กระจายนะให้เหลือสัก21วันมันยังพอเป็นไปได้เนาะ ก็อันนี้คือตาราง14วันนะ แต่ เหตุผลพี่ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าทำไมพี่ถึงทำตาราง แบบนี้กับสพฐรอบทั่วไปต้องเล่าแบบนี้ก่อน อ้อลืมบอกไปนะคะคลิปนี้เฉพาะสพฐรอบทั่วไป ใครที่จะสอบสพฐรอบทั่วไป แล้ว อยากให้สอบได้พี่แนะนำนะคุณควรทำบุญการศึกษาวิธีการทำบุญการศึกษาที่ง่ายที่สุดคือ เอาคลิปเนี้ยแชร์ลงไลน์กลุ่มไปบอกเพื่อน หรือไปบอกแท็กชื่อเพื่อนที่เราอยากให้เขาเห็น สาธุด้วยบุญที่แบบให้ความรู้คนน่ะ ขอให้น้องได้บรรจุ เอานี่จริงๆ อ่ะ แท็กชื่อเพื่อนหรือไปตามใครก็ได้ที่ คือ คลิปเนี้ยพี่ปล่อยของอะ <laughs> ของจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตั้งใจมาช่วยน้องๆอะเนาะที่กำลังตกน้ำป่อมแปมอะ มาช่วยกัน เรามาลุยไปด้วยกันนะคะ ตารางเนี้ย เพราะฉะนั้นเนื้อหา ที่ใช้ในการสอบมันจะไม่ใช่สนามสอบกรณีพิเศษนะ ใช้กับสพฐรอบทั่วไป ซึ่งเนื้อหาค่อนข้างเยอะแล้วก็แน่นนิดนึง แต่ใครที่กำลังจะวางแผนสอบอาชีวะ หรือท้องถิ่นก็สามารถใช้หลักสูตรตรงเนี้ยเป็นแนวทางก็ได้ เพราะว่าสพฐรอบทั่วไปค่อนข้างดีเลยนะ ไปดูสพฐรอบทั่วไป ฮัลโหล มันมี6วิชา เวลาอ่านอ่ะ อ่านเกลี่ยให้ดี อย่ามาอ่านแค่แบบ คือพี่เคยเจอปัญหาเว้ย บางคนนะโอ้ยมุมานะ อ่านแต่ภาคกอไก่ค่ะ กอไก่เนี่ยอ่านแน่นปึกเลย ขอไข่ มาอ่าน2วันสุดท้าย มันไม่ทันนะคะเนาะ วิชาเอก100คะแนนนะ วิชาการศึกษา75คะแนนนะน้องจะทิ้งเหรอ มันหายเด้อ มันเนี่ย เกลี่ยเกลี่ยให้ดี จะอ่านยังไงก็ได้ ขอให้ภาคกอภาคขอมัน balance ทั้งคู่ โอเคไหม อ่ะ มาดูหน้านี้ <laughs> นี่คือ หน้าแบบอีกหน้าหนึ่งที่อยากให้น้องแคป ตัดสินชะตาชีวิตกันเลยทีเดียว คือ ตัวที่กานะ ตัวที่พี่วงกลมกาดอกจันไว้เนี่ยนะน้องนะ มันคือ วิชาเอก กับไทยคณิต มันคือ100คะแนน เห็นอะไรในนี้ไหม อ่ะทุกคนพิมพ์ ตี ใครบอกว่าตอนนี้หนูอ่านแล้วมันตีกันมั่วเลยค่ะ เป็นมูลิเน็กแล้วค่ะพี่ <laughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่ค่อยๆหาวิธีนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อ่ะ วิชาเอก100คะแนนพี่ ไทยคณิต100คะแนน ตรงที่เป็นตัวสีแดง เอาฟังดีๆนะ ตัวอักษรสีแดง คือหมายถึงภาคกอไก่ ภาคกอไก่คือความรู้พื้นฐาน ความรู้ทั่วไปที่ข้าราชการเนี่ยควรจะมี ซึ่งกพ.เขาก็สอบ ครูผู้ช่วยรอบทั่วไปก็สอบ ครูอาชีวะก็สอบอะ ท้องถิ่นก็มี แต่ ครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ ไม่ได้สอบสีแดงนี้นะ โอเคปะไม่ได้สอบสีแดง สีแดง คือวิชาที่น้องๆกลัวกันเหลือเกิน แต่พี่อยากจะโน้มน้าวใจ ให้น้องเห็นอะไรบางอย่างว่า เอ้ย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  ยูวิชาเอกก็100คะแนนเหมือนกัน อยู่ภาคขอเนี่ยตัวอักษรสีดำคือภาคขอทำไม เราไม่เน้นภาคขอกรุณาพิมพ์ เน้นภาคเอาเงี้ยเน้นวิชาเอกอ่ะกรุณาพิมพ์เลยเน้นวิชาเอก พิมพ์เลยนะจ๊ะเน้นวิชาเอก พิมพ์มา เหตุผลทำไมพี่ถึงบอกว่าให้เน้นวิชาเอกเหตุผลข้อที่1เพราะ วิชาเอกเนี่ย เป็นวิชาที่พี่สัมภาษณ์น้องมานะ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้อ่านเป็นแบบวันท้ายๆ ซึ่ง มันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ วิชาเอกเนี่ย มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่า ตามตารางของพี่14วันถ้าในระหว่างนั้นคุณพยายามอ่านวิชาเอกแทรกไปทุกๆวัน ฟังดีๆนะ ตาราง14วันของพี่ถ้าเป็นไปได้แทรกวิชาเอกไปทุกๆวันถ้าไหวเพราะว่าวิชาเอกคือตัวตัดสิน ตัวเฉือนคะแนนอันดับกันเลยในเอกคุณ และยิ่งวันนี้คุณไปสังเกตประกาศของเขต เอกคุณก็จะมีคนมาทยอยมาสมัครสมทบมาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็จะรู้ความจริงว่าการสอบครูผู้ช่วยมันเหมือนกับเก้าอี้ดนตรีเราสอบแต่มันมีคนที่จ้องจะอยากได้ตำแหน่งเนี้ยเยอะไปหมดเลย จริงไหมใครว่าจริงจริงนะ หลักการของตารางนี้คือเราทำความเข้าใจก่อนว่าเราต้องโฟกัสเน้นที่วิชาเอกก่อน แล้วก็มาโฟกัสถ้าเกิดใครไม่ได้คณิตพี่ฟังดีๆนะมีสูตรแบบนี้นะถ้า ให้เน้นวิชาเอก ทำให้ได้อย่างน้อยเนี่ยประมาณ80หรือไม่ได้ไม่ได้คือ70นี่คือเป้าเลยนะวิชาเอกต้องให้ได้อย่างน้อย70ส่วนภาษาไทยมันคือ40คะแนนน้องโฟกัสเลยจ้ะทำยังไงก็ได้ดึงวิชาเอกดึงภาษาไทยถ้าหนูไม่ได้คณิตนะ แล้วไปโฟกัสวิชาการศึกษาอีก75คะแนน และก็ไปโฟกัส ข้าราชการที่ดีมันก็จะเป็นอย่างนี้ ที่พี่วงตรงนี้แคปไว้เลย คือวิชาที่อยู่ต้องโฟกัส เอามีคนบอกโอ้เครียด <laughs> ใจเย็นหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆก่อน เอางี้ฟังดีๆภาษาไทยไม่ได้ยาก ภาษาไทยไม่ได้ยากเอาจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่าแต่ละอย่างมันมีอะไรบ้างใจเย็นๆหายใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งกรี๊ดอย่าเพิ่งกรี๊ด โอ้ขอบคุณค่ะมีคนบอกว่าครูแอมมี่ผมไปบรรจุครบ1 ปีแล้วเพราะว่าได้คำแนะนำที่ดีๆจากครูแอมมี่คราวก่อนขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกคนกดหัวใจให้ครูติ๊ดด้วยกดหัวใจรัวๆให้ครูติ๊ดโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โหสุดยอดมากเลยอ่ะพี่เขาได้บรรจุไปแล้วอ่ะ